รถตู้ที่หลายคนรอคอยมาแล้วกับ Isuzu 9 ที่นั่งรุ่นปี 2025 โฉมใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ทันสมัย ฟังก์ชันครบครันและที่สำคัญคือความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์คนไทยได้ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ผู้ประกอบการหรือแม้แต่คนที่ชอบรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ก็ต้องหันมามองคันนี้ ด้วยความที่ Isuzu เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน จึงมั่นใจได้ในเรื่องความทนทาน ประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย Isuzu 9 ที่นั่ง 2025 ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดตั้งแต่กระจังหน้าไปจนถึงด้านท้าย ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์เสริมความดุดันผสมกับเส้นสายของตัวถังที่ดูมีความโฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความแข็งแรงบึกบึนในสไตล์ Isuzu ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วถูกออกแบบให้รองรับน้ำหนักมากเป็นพิเศษ เหมาะกับการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันหรือแม้แต่การเดินทางไกลที่ต้องใช้ความมั่นคง มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างภายในของรุ่นนี้ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด เบาะทั้ง 9 ที่นั่งมีขนาดใหญ่เบาะแถวที่ 2 และ 3 สามารถปรับเอนได้ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้เดินทางไกล เบาะหุ้มหนังอย่างดีพร้อมช่องแอร์แยกสำหรับแต่ละแถว ช่วยกระจายความเย็นได้ทั่วถึงระบบความบันเทิงตรงกลางใช้หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่กระจายเสียงได้ดีตลอดห้องโดยสาร ทางด้านขุมพลัง Isuzu 9 ที่นั่ง 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ 150 แรงม้าและแรงบิดกว่า 350 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันได้อย่างไม่ต้องกังวล ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ช่วยให้การขับขี่มีความต่อเนื่องและประหยัดน้ำมันได้อย่างดีเยี่ยม โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถตู้ขนาดใหญ่ ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกระหนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริง ส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนที่รองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม ช่วยให้รถมีความนิ่งแม้ขับผ่านถนนขรุขระหรือเวลาโดยสารเต็มคัน พวงมาลัยเป็นแบบ power ไฟฟ้าที่ให้ความแม่นยำในการควบคุม แม้เป็นรถขนาดใหญ่แต่กลับรู้สึกคล่องตัวและไม่หนักมือ ในเรื่องของความปลอดภัย Isuzu ไม่เคยละเลยรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD ระบบช่วยเบรก BA ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันการลื่นไถล TCS และยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด HDC อีกด้วยนอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยจอดเพื่อช่วยให้การขับขี่และการจอดทำได้อย่างง่ายดายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นเหนือคู่แข่งก็คือราคาที่จับต้องได้ Isuzu ตั้งใจเจาะตลาดผู้ใช้ทั่วไปและกลุ่มครอบครัวด้วยราคาที่คุ้มค่าต่อสิ่งที่ได้รับเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นในตลาดรถตู้ตอนนี้ เมื่อรวมกับศูนย์บริการที่มีอยู่ทั่วประเทศและอะไหล่ที่หาง่ายมาก จึงไม่น่าแปลกใจที่รถรุ่นนี้จะกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของหลายครอบครัวและผู้ประกอบการในปี 2025 นี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเดินทางครอบครัวใหญ่หรือคนที่มองหารถที่สามารถใช้งานได้หลากหลายแบบ Isuzu 9 ที่นั่งปี 2025 ก็พร้อมตอบโจทย์ทั้งความสะดวกความปลอดภัยความประหยัดและความทนทานในคันเดียวสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ใหม่อยู่ บอกเลยว่าคันนี้ต้องเข้าไปลองขับด้วยตัวเองแล้วว่าจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงพูดว่าคุ้มเกินราคา ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง JDMAUTOS ของเราเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆทั้งญี่ปุ่นและไทยก่อนใครรวมถึงสาระดีๆข่าวสารอัปเดตในวงการยานยนต์ที่เรานำเสนอแบบจัดเต็มทุกสัปดาห์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ